นี่ค่ะฝนตกต้นพริกงามมากเลยค่ะ ออกดอกเต็มเลยแล้วก็เม็ดเต็ม ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมคะ เม็ดพริกขี้หนูที่บ้านดิฉันนี่หน้าคว่ำค่ะเห็นไหมคะ ดอกเขาคว่ำค่ะ ดอกคว่ำลง แต่เวลาออกเม็ดเม็ดจะชี้ขึ้นฟ้าเห็นไหมคะ เป็นความงามที่แปลกและมหัศจรรย์มาก อันนี้ก็ใบยี่หร่าค่ะ ไว้ทำต้มยำต้มแซ่บอร่อยมากเลยค่ะ ก็เป็นผักที่ควรมีไว้ประจำบ้านนะคะ
มะกรูดค่ะ มะกรูดเป็นอีกต้นที่ต้องมีไว้
ติดบ้านเลยค่ะ ต้มยำทำแกงได้ทั้งนั้นค่ะ เอาใบมาต้มน้ำทานก็ดี
อันนี้กระชายค่ะ ยุคโควิดอย่างนี้เราปลูกกระชายในกระถาง เราดึงหัวมันออกมาได้รากง่ายค่ะ
เราค่ะ ต้องมีไว้ประจำบ้านเช่นกัน แล้วก็โหระพาค่ะ โหระพากะเพรา พอดีช่วงนี้เพลี้ยลงทำให้กะเพราไม่งามค่ะ อันนี้ก็ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่ง ก็นี่ออกดอกแล้ว พอแก่ก็จะมีเมล็ดค่ะ นี่ค่ะเมล็ดเอาไปปลูกได้ค่ะ เขาร่วงมาในกระถางนี้ก็ปลูกต่อ
อันนี้ก็ผักบุ้งจีนค่ะ เอารากตัดชำ
เราก็เก็บได้หลายรอบแล้วค่ะ ผัดไปได้หลายครั้งแล้ว
อันนี้แตงกวาค่ะ
เห็นไหมคะ เริ่มค่ะนี่ แตงตัวเมีย ดอกเขาจะออกมาโดยที่มีลูกแล้วก็มีดอกอยู่ที่ปลายค่ะ อันนี้ถ้าดอกตัวผู้ก็จะออกเป็นดอกเฉยๆ ไม่มีตัวแตงกวาออกมาให้เห็นนะคะ แตงกวานี่ดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่กันคนละดอกค่ะ
ฝนตกแบบนี้ก็ถั่วฝักยาวงามมากเลยค่ะ
แต่ว่าตัวแมลงมากินใบอีกแล้วค่ะ เป็นรูๆ อันนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มจะออกดอก แต่ทำไมเพลี้ยลงอีกแล้วค่ะ ข้างบนก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่กระเจี๊ยบแดงค่ะ แต่ทำไมต้นมันสูงมากเลย แล้วก็มีแต่ใบยังไม่เป็นดอกสักทีค่ะ ถั่วพลูนี่ ปลูกจนเถาตายจนต้นใหม่ขึ้น งามมาก ออกดอกเต็มเลยค่ะ แต่ปรากฏว่านกกรงหัวจุก มาจิกดอกกินนกหลายชนิดมาจิกดอกเขากินค่ะ
อันนี้แตงก็เป็นลูกแล้วค่ะ เขือทำเสาไว้ก็ได้เก็บเกี่ยว
ได้ลูกเขากินไปหลายรอบแล้วนะคะมะเขือเปราะ